นิทานเรื่องหนูน้อยเต่าทองกับขนมประหลาด ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้และต้นไม้นานาชนิด มีครอบครัวเต่าทองแสนอบอุ่นอาศัยอยู่ เต่าทองน้อยชื่อ ปีกแดง เป็นเด็กที่น่ารักและขี้สงสัย วันหนึ่ง ขณะที่ปีกแดงกำลังเล่นอยู่ริมลำธาร เขาเห็นกล่องขนมสวยงามวางอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่คุ้นตา ปีกแดงเดินเข้าไปใกล้ๆ กล่องขนมนั้น ข้างในมีขนมเม็ดเล็กๆ สีขาวปนชมพู หน้าตาแปลกๆ เขาไม่เคยเห็นขนมแบบนี้มาก่อนเลย แต่เขาก็อยากลองชิมดู ปีกแดงกำลังจะหยิบขนมขึ้นมา แต่เขาก็นึกถึงคำที่แม่เคยสอนไว้ว่า ไม่ว่าลูกจะเจอขนมอะไรที่ไม่คุ้นตา ห้ามเอาเข้าปากเด็ดขาดนะลูก ปีกแดงลังเลใจอยู่พักหนึ่ง แต่แล้วเขาก็นึกถึงความรักความห่วงใยของแม่ขึ้นมา เขาตัดสินใจวางขนมเม็ดนั้นลง แล้ววิ่งไปบอกแม่ทันที เมื่อปีกแดงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ก็ตกใจเล็กน้อย แต่ก็รีบกอดปีกแดงไว้แน่น แม่และพ่อสอนปีกแดงว่า ขนมบางอย่างอาจดูน่ากิน แต่ข้างในอาจไม่ใช่ขนมที่ดีลูก มันอาจทำให้เราไม่สบายได้ง่ายๆเลย พ่อกับแม่พาปีกแดงไปหาคุณหมอหมีใจดี คุณหมอหมีอธิบายให้ปีกแดงฟังว่า ขนมแปลกๆ เหล่านั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ถ้าใครกินเข้าไปจะทำให้ร่างกายอ่อนแอ ไม่แข็งแรง และทำให้รู้สึกไม่สบายได้ หลังจากนั้นปีกแดงก็จดจำคำสอนของพ่อกับแม่และคุณหมอหมีได้ขึ้นใจ เขาเติบโตขึ้นเป็นเต่าทองที่แข็งแรงและฉลาด ทุกครั้งที่เขาเจอของแปลกๆที่ไม่รู้จัก เขาจะเดินหนีไปแล้วรีบไปบอกพ่อกับแม่เสมอ ทำให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยในป่าใหญ่แห่งนี้